สวัสดีค่ะ สู้ชิงค่ะ เจริญชัยหม้อแปลงไฟฟ้านับเป็นบริษัทที่มีความคร่ำวอดแล้วก็เชี่ยวชาญอยู่ในแวดวงของการผลิตหม้อแปลงไฟฟ้าในประเทศไทยมาอย่างยาวนานเลยนะคะ และเมื่อเทคโนโลยีเปลี่ยนไปมีความก้าวหน้ามากขึ้น เจริญชัยหม้อแปลงไฟฟ้าเองก็นำเอาเทคโนโลยี ไอ โอ ที มาปรับเปลี่ยนหม้อแปลงไฟฟ้าของตัวเอง ให้เหมาะสมกับการใช้งานใน Smart Building มากขึ้น เราไปติดตามเรื่องราวของพวกเขากันค่ะ
ผมประจักษ์กิติรัตนวัฒน์ครับจากเจริญชัยหม้อแปลง กรรมการผู้บริหารด้านนวัตกรรม ของเจริญชัยครับ ได้การทำการวิจัยมาประมาณ สิบ ปีที่มานะครับ ก็มีการทำนวัตกรรมทางด้าน เอ ไอ ไอ โอ ที นะครับ ก็คือใช้ ระบบการสื่อสารจากขึ้นคลาวด์นะครับ การบริหารจัดการกับ ระบบไฟฟ้าที่สถานที่แล้วก็ ขึ้นคลาวด์โดยที่หม้อแปลงเนี่ยเป็นผู้บริหารจัดการ ทางด้านทั้งระบบพลังงานไฟฟ้าทั้งหมดนะครับ แล้วก็โซล่านะครับ แล้วก็ Energy Storage ให้เกิดความเสถียรภาพ แล้วก็ใช้งานอย่างคุ้มค่านะครับ และการเพิ่มผลผลิตของโซล่าเนี่ย ให้มากขึ้นนะครับ เป็น เอ ไอ ที่ตอบโต้กันเองเพื่อประหยัดพลังงานนะครับ แล้วเกิดความเสถียรภาพระบบไฟฟ้า ใน smart ต่างๆ จะเป็น smart building ก็ได้ smart hospital หรือโรงโรงพยาบาล จะทำให้เครื่องไม้เครื่องมือแพทย์ แล้วก็ห้องยาหรืออุปกรณ์ทางการแพทย์ที่มีราคาสูงหรือว่าต่างๆ หรือว่าเครื่องปรับอากาศต่างๆเนี่ยจะมีเกิดความเสถียรภาพมากขึ้น แล้วก็ทำให้อายุการใช้งานของอุปกรณ์การแพทย์ แล้วก็ห้องยาเนี่ยอุปกรณ์ต่างๆ ที่มีค่าใช้จ่ายสูงเนี่ยก็ยืดอายุของการเครื่องจักรต่างๆเนี่ยให้ยาวนานขึ้นนะครับ โดย ระบบความเสถียรภาพระบบพลังงานนะครับ คนไทยที่คนไทยใช้เนี่ยดีนะฮะเพราะว่าจริงๆเนี่ยอย่างเช่นประเทศจีนเนี่ยนะ ก็คือเขาคิดแล้วเขาก็ใช้ ใช้แล้วเขาพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ปัจจุบันนี้ประเทศจีนก็พัฒนาอย่างสูงสุด ที่ผมทำนวัตกรรมครั้งนี้เนี่ยก็คนไทยคิด คนไทยทำได้ นะครับไม่ใช่พึ่งพาแต่เทคโนโลยีของต่างประเทศอย่างเดียวนะครับ เราก็สามารถทำได้ แล้ววันนี้เราก็ถือว่าเป็นผู้นำของอาเซียน แล้ววันนี้ยุโรปหรือต่างประเทศเนี่ยก็ให้ความสนใจกับระบบ ไอ โอ ที หรือการ Saving แบบ Real Time เอ ไอ ตรงนี้ ขึ้นมานะครับ ก็มีการ report ไปให้ต่างประเทศ เขาก็สนใจนะฮะ ก็จะมี การถามถึงว่าเฮ้ย มันดีต่อต่อการลดโลกร้อนนะครับ แล้วการอนุรักษ์พลังงาน แล้วก็ด้าน saving ต่างๆนะครับ ตรงนี้ก็มีการไถ่ถามนะครับก็เฝ้ามองอยู่จากต่างประเทศนะครับ ฉะนั้น คนไทยคิดคนไทยทำได้นะครับ ปัจจุบันนี้นโยบายภาครัฐนะครับหรือว่าคอปเนี่ยยังไงเนี่ยก็ต้องมองเรื่อง อนุรักษ์พลังงานนะครับสิ่งนวัตกรรมครั้งนี้เนี่ยที่ได้รับการสนับสนุนจากนวัตกรรมแห่งชาตินะครับก็สอดคล้องกับการลดโลกร้อนนะครับการอนุรักษ์พลังงานการประหยัดพลังงานอนุรักษ์พลังงานการลด ความเสื่อมภาพระบบไฟฟ้านะครับแล้วก็เราก็ได้การคิดแพลตฟอร์มหรือแพลตฟอร์ม เอ ไอ ขึ้นมาเนี่ยกับการเรียนรู้การเรียนการสอนสมัยใหม่นะครับเพื่อช่วย น้องๆนะครับ ให้การเรียนรู้ด้วยกราฟด้วยภาพมองเห็นแบบเรียลไทม์ปัจจุบันนี้อะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันต้องเรียลไทม์ทันสมัย นะครับ แล้วก็มีการตอบโต้กันอย่างไรของข้อมูลนะครับก็คือ เอ ไอ นะครับ ตรงนี้ก็ทำให้เกิดการประหยัดพลังงานแล้วก็สอดคล้องกับนโยบายที่เรารีบร้อนกันก็คือลดโลกร้อนนะครับหรือการอนุรักษ์พลังงานนะครับแล้วก็ความเสถียรภาพ แล้วก็การ ประหยัดพลังงานต่างๆนะครับ
เห็นได้ชัดเลยนะคะว่าหนึ่งในปัจจัยที่ช่วยให้เจริญชัยหม้อแปลงไฟฟ้าประสบความสำเร็จได้ก็คือการได้ร่วมมือกับนักคิดนักพัฒนาที่มาจากองค์กรแล้วก็ภาคการศึกษาต่างๆ ซึ่งทุกคนก็มาช่วยกันระดมสมองนะคะทำให้หม้อแปลงไฟฟ้ามีความทันสมัยทางด้านเทคโนโลยีมากขึ้นค่ะ และนั่นก็คือเรื่องราวของเจริญชัยหม้อแปลงไฟฟ้า วันนี้สู้ชิงลาไปก่อน สวัสดีค่ะ